สวัสดีค่ะทุกทุกท่านนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมใน อยู่กันใน Zoom นะคะเป็นเสวนาวิชาการของสถาบันวัคซีนแห่งชาติค่ะในเรื่องของประสิทธิผลของวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มกระตุ้นนะคะเข็มสามเข็มสี่ประสบการณ์นะคะข้อมูลจากการใช้จริงในประเทศไทยและอัปเดตข้อมูลสำหรับวัคซีนรุ่นใหม่ค่ะดิฉันแพทย์หญิงสุเนศ ชื่นกิจมงคลค่ะจะเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะในการเสวนาในครั้งนี้ค่ะในวันนี้นะคะเราจะมีวิทยากรหลากหลายท่านเลยนะคะทั้งเป็นท่านที่ทำงานในเรื่องของการประเมินประสิทธิผลของการใช้วัคซีนโควิด ในประเทศไทยนะคะซึ่งก็จะมีทั้งวิทยากรจากทางกรมควบคุมโรคนะคะแล้วก็จากมหาวิทยาลัยนะคะที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก่อนที่จะกล่าวเริ่มต้นในเสวนาครั้งนี้นะคะจะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติค่ะคุณหมอนครเปรมศรีค่ะได้ช่วยกล่าวเปิดในครั้งนี้ค่ะเชิญค่ะ
ครับขอบพระคุณครับคุณหมอสุเนศครับสวัสดีพี่ๆน้องๆเครือข่ายการทำงานด้านวัคซีน และที่ผู้ที่สนใจข้อมูลวิชาการทุกท่านนะครับสถาบันวัคซีนแห่งชาติมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้ที่เราจะได้มีการเสวนาวิชาการ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประสบการณ์การใช้จริง ของวัคซีนโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ ของของประเทศไทยเราเองนะครับซึ่งก็เป็นข้อมูลที่ มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของการพัฒนาวิจัยวัคซีนที่เราได้ยินกันว่า วิจัยในคนระยะที่หนึ่งระยะที่สองระยะที่สาม แล้วก็ ค่าประสิทธิศักย์ของวัคซีนเท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์เนี่ย มันคือเกิดจากการทดลองที่มีการ ควบคุมตัวแปรปัจจัยต่างๆให้ใกล้เคียงกับสภาพที่เราเรียกว่าไอเดียลที่สุดนะครับแต่ว่าพอถึงเวลาใช้จริงเนี่ย ปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ ประสิทธิผลของวัคซีนเนี่ยมันจะแสดงออกมาครับทั้งในเรื่องของ การนำไปใช้วัคซีนความครอบคลุมของวัคซีนแล้วก็ สมรรถนะหรือประสิทธิภาพในการป้องกันโรคจริงๆของตัววัคซีนเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราเรียกกันว่า real world experience หรือว่า real world efficacy จึงเป็นข้อมูลสำคัญที่ทั่วโลกเนี่ยก็มีการเฝ้าติดตาม ประสิทธิผลของตัววัคซีนโควิด สิบเก้า ครับแล้วของเราก็ ถือว่า พวกเราก็มีข้อมูลที่ มีประสิทธิภาพมีข้อมูลที่น่าเชื่อถือสามารถที่จะเอามาประเมินประสิทธิผลของวัคซีนได้ก็เป็นข้อมูลที่สำคัญจริงๆนะครับแล้วอีกทั้งยังได้รับการยอมรับตีพิมพ์ในวารสารวิชาการนานาชาติด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่พวกเรา จำเป็นจะต้องมาสื่อสารแล้วก็ทำความเข้าใจให้กับ เครือข่ายการทำงานด้านวัคซีน พี่ๆน้องๆบุคลากรทางด้านสาธารณสุขที่ทำงานอยู่ในพื้นที่จะได้เกิดความมั่นใจจากการใช้วัคซีนที่เรามีอยู่ในประเทศไทยนะครับการติดตามข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ นะครับการใช้ข้อมูล จากหลายแหล่งนะครับการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของข้อมูลจากแหล่งต่างๆก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับจากดีกว่าการที่เราจะ ฟัง ข้อมูลจากแหล่งเดียวหรือว่าใช้วิธีการเก็บข้อมูลจากโซเชียลมีเดียที่มีการส่งต่อๆกันนะครับโดยที่ไม่รู้ไม่รู้แหล่งข้อมูลที่แท้จริงนะครับนั้นก็วันนี้เป็น เรื่องที่สำคัญจริงๆแล้วก็อยากจะให้ ทุกท่านที่ได้มาเข้าร่วมในการเสวนาวิชาการครั้งนี้ครับทั้งรับฟังแล้วก็สามารถที่จะ เสนอแนะหรือว่าสอบถามเพื่อการแลกเปลี่ยนทางด้านวิชาการต่อกัน
สรุปว่าตั้งแต่โอมิครอนมาเนี่ยนะคะสองเข็มไม่ป้องกันติดเชื้อเลยลดป่วยรุนแรงลดเสียชีวิตก็ได้แค่ประมาณเจ็ดสิบนะคะถ้าสามเข็มนี่ป้องกันติดเชื้อไม่ได้นะคะแต่ว่าป่วยรุนแรงเนี่ยใส่ท่อช่วยหายใจกับเสียชีวิตเนี่ยได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเข็มสี่เข็มห้ายังป้องกันการติดเชื้อได้อยู่นะคะแล้วก็เลือกป่วยรุนแรงเสียชีวิตก็ป้องกันได้ดีมากนะคะฉีดสองเข็มแบบไขว้ประสิทธิผลการลดป่วยรุนแรงแบบใช้ช่วยใส่ท่อช่วยหายใจนี่ก็ดีกว่าแบบคู่นะคะก็ถ้าใครฉีดแบบคู่ไปแล้วก็ไปหาเข็มสามนะคะเข็มสามนี่ก็ จะฉีดแอสตราหรือจะฉีดไฟเซอร์ก็ได้นะคะส่วนเข็มสี่เข็มห้าเนี่ยก็จะเพิ่มประสิทธิผลนะคะ อย่างที่เราบอกกันนะคะเพิ่มประสิทธิผลแบบวัคซีนแบบสองเข็มลดป่วยรุนแรงใส่ท่อช่วยหายใจลดเสียชีวิตจากเจ็ดสิบเป็นเก้าสิบถึงเก้าสิบเก้านะคะฉีดกระตุ้นด้วยอะไรก็ได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หรือว่า Viral Vector นี่คือ AstraZeneca นะคะประสิทธิผลไม่แตกต่างกันนะคะก็แนะนำนะคะฉีดกระตุ้นใครเข็มสามเกินสี่เดือนไปแล้วก็ไปฉีดกระตุ้นเข็มสี่ประชาชนไทยทุกคนในประเทศไทยเนี่ยควรได้รับวัคซีนอย่างน้อยก็สามเข็มนะคะช่วงนี้โอมิครอนมาแล้วนะคะแล้วก็ประชาชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงป่วยรุนแรงหรือประชาชนที่ต้องการผลลดการติดเชื้อลดการแพร่ระบาดเนี่ยก็ควรได้เข็มสี่เมื่อถึงเวลานะคะแต่ว่าอันนี้เราเป็น option นะคะให้ท่านตัดสินใจเองเพราะเรารู้ว่าสามเข็มเนี่ยมันก็ป้องกันการติดเชื้อรุนป่วยรุนแรงได้ดีแล้วนะคะแล้วก็ในขณะนี้เนี่ยไวรัสเนี่ยมันกลายพันธุ์ต่อเนื่องนะคะเราก็ต้องดูกันต่อไปนะคะส่วนมาตรการอื่นๆนะคะนอกจากมาตรการวัคซีนเนี่ยคือมาตรการทางสังคมสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างลดความแออัดเนี่ยนะคะแล้วก็การตรวจหาการติดเชื้อที่เร็วการรักษาด้วยเร็วด้วยยาที่มีประสิทธิภาพทั้งหมดเนี่ยก็เป็นอันที่เรายังต้องทำ กันต่อไปนะคะ วัคซีนเป็นส่วนหนึ่งแต่ก็มาตรการทางสังคมก็ต้องเน้นย้ำกันไปค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นโควิดระบาดเป็นปี หกสาม เนี่ยจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยทางคณะสาธารณสุขได้รับ การติดต่อจากทางสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับขอมาช่วยทำแพลตฟอร์มให้กับทางจังหวัดนะครับแพลตฟอร์มหลักๆที่เราทำมีตั้งแต่ เชียงใหม่ชนะใครเข้าเชียงใหม่ต้องลงทะเบียนนะครับ มีแอปสำหรับประเมินสุขภาพตัวเองนะครับแล้วก็มีแอป อี พี ซี เอ็ม นี่คือแอปสำหรับการติดตามเฝ้าระวังสอบสวนโรคฉะนั้นทุกรายที่มีการสอบสวน แล้วมีการตรวจแลบจะเป็นบวกหรือลบเนี่ยจะลงในแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับตัวเชียงใหม่โควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มของระบบข้อมูลของโรงพยาบาลก็แปลว่า ทุกเคสโควิดในเชียงใหม่จะบวก พี ซี อาร์ บวก เอ็น ที เค ทุกเคสต้องลงทะเบียนเข้าระบบกลางออกเลขรหัสประจำตัวฉะนั้นเคสในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเรียกว่าเกือบจะไม่หลุดนะแพลตฟอร์มที่เราเก็บเนี่ยในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเราสามารถทำตัว dashboard ตัวที่จะ track ได้นะครับอันด้วยเหตุที่เรามีข้อมูลแบบนี้นะครับแล้วก็มีหมอพร้อมซึ่งทางกระทรวงพัฒนามามาเชื่อมกับเชียงใหม่หมอพร้อมที่เราเชียงใหม่ Mock ไอ ซี ที่เราทำได้ด้วยเหตุนี้ทำให้เรามีข้อมูลเนี่ยสามารถที่จะมาใช้ในการที่จะวิเคราะห์ประสิทธิผลของวัคซีนได้ตั้งแต่ตั้งแต่กรกฎาคมปีหกสี่นะครับเราก็ทำมาจนถึงประมาณสักสิ้นเมษาเนาะฉะนั้นทุกต้นเดือนนี้เรามีข้อมูลประสิทธิผลข้อมูลเรามาจากหน่วยตรวจเชิงรุกที่ไปตั้งตามจุดต่างๆในพื้นที่ของตัวเมืองกับรอบๆจังหวัดเชียงใหม่นะฉะนั้นคนที่ walk in เข้ามาเนี่ยล้วนแต่เป็นคนที่มีประวัติ อาจจะมีอาการหรือไม่มีอาการไปไปเที่ยวห้างไปเที่ยวตลาดนะไปอยู่ในจุดที่ว่ามีการพบเคสระบาดฉะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยคือคนที่มีมีโอกาสสัมผัสเสี่ยงสูงที่จะขอเข้ามารับการตรวจเราจะตัดคนที่มาตรวจเพราะจะไปต่างประเทศมาตรวจเพราะ อยากจะตรวจอะไรเงี้ยเราจะตัดออกแล้วก็ดึงเฉพาะคนที่เป็นประวัติสัมผัสโอกาสติดเชื้อเนี่ยเป็นหลักฉะนั้นของเรานี่จะแคบกว่าของส่วนกลางนะครับส่วนกลางนี่ใช้หมดกรณีตัดเฉพาะส่วนที่เป็นมีประวัติสัมผัสโดยตรงแล้วก็มาดูซิถ้าคุณสัมผัสเนี่ยคุณได้วัคซีนคุณไม่ได้วัคซีนได้วัคซีนตัวไหนได้วัคซีนเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่ระยะเวลาห่างเท่าไหร่ก็เป็นสิ่งที่เรามาใช้ในการคำนวณนะครับส่วนอาการรุนแรงอาการหนักอาการเจ็บท่อหายใจเนี่ยจะมาใช้โปรแกรมจากระบบ ข้อมูล เอช ไอ เอส Health Information System ของของระบบที่ที่ส่วนกลางทำเอาไว้ให้นะครับแล้วก็ไปเชื่อมกับ ตัวตัวข้อมูลของวัคซีนนะครับที่กระทรวงจัดทำไว้นะครับ งั้นก็อยากจะย้ำว่าสูตรเข็มสามกับเข็มสี่ที่เป็นสูตรไขว้ Mix and Match โดยเฉพาะเข็มสามกับสี่เนี่ยจะเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เป็นไฟเซอร์ก็ดีหรือเป็น แอสตราเซเนกาที่ไวรัสเป็นพาหะหรือถ้ามีโอกาสเข้าถึงโมเดอร์นาก็ดีนะประสิทธิผลในการป้องกันความรุนแรงกับเสียชีวิตเนี่ยดีมากๆซุปเปอร์ดีนะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับป้องกันการติดเชื้อเนี่ยจะค่อยๆตกลงไปนะครับก็จะตกไปเหลือประมาณสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกินสี่เดือนก็เข้าใจว่าน่าจะตกลงไปอีกฉะนั้นถ้าสิ่งที่สำคัญวันนี้คงอยากจะชักชวนคนที่ได้แค่สองเข็ม นะครับมาช่วยกันฉีดกระตุ้นเข็มสามโดยเฉพาะกลุ่มของผู้สูงอายุคนที่มีโรคร่วมนะครับส่วนใครได้สามเข็มไปแล้วครบเกินสี่เดือนก็ชี้ให้มาตรวจฉีดเข็มสี่ซะ อย่างน้อยช่วยป้องกันติดเชื้อได้เพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับแล้วก็สำคัญคือลดรุนแรงลดตายเนี่ยได้ดีนะครับ
ผมว่า single message อันนี้น่าจะออกไปว่าเข็มกระตุ้นเนี่ยจำเป็นสำหรับทุกคน นะครับ ที่ได้รับวัคซีนเข็มสุดท้าย นานมากกว่า สี่ เดือนขึ้นไปครับก็จำเป็นสำหรับทุกคนนะครับเพราะว่าเราก็ไม่อยาก ประวิงว่า อยากจะฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นแต่ว่าต้องรอกันคือประชาชนของเราอาจจะคิดว่าโอไมครอนมันไม่รุนแรงนะครับแล้วก็ไม่ต้องฉีดวัคซีนก็ได้ครับหรือแม้กระทั่งมีบางคนออกมา สื่อสารแบบผิดๆว่าไปติดเชื้อเถอะจะได้มีภูมิคุ้มกันสูงๆเนี่ยครับก็จะยิ่งยิ่งพาให้ทำให้สถานการณ์โรคเนี่ย รุนแรงมากขึ้นสู้ด้วยฉีดวัคซีนดีกว่านะครับไม่ใช่ไปปล่อยให้ติดเชื้อตามธรรมชาตินะครับแล้วก็เสี่ยงกับปัญหาเรื่องลองโควิด หรือว่าบรรดาพวกอาการอักเสบทั่วร่างกายซึ่งเราก็เห็นอยู่นะครับว่ามันมีผลเสียเยอะนะครับ
ผลข้างเคียงจากวัคซีนเนี่ยถ้าเกิดใครฉีดแล้วมันมีผลข้างเคียงบ้างเราก็พอรู้อยู่แล้วเนาะถ้าฉีด เอ็ม อาร์เอ็น
ค่ะ
เอ ไข้ก็จะขึ้นสูงหน่อยก็ต้องรีบกินยาลดไข้เอาไว้นะคะหลังจากฉีดวัคซีนไปอะไรอย่างเงี้ยต้องรอต้องดูวันให้ดีๆไม่ใช่วันรุ่งขึ้นเราจะต้องไปทำงานหนักอะไรประมาณนี้นะคะก็ลองพยายามหาเวลาเพราะการป่วยด้วยโควิดนี่มันไม่ได้มีแค่ว่าป่วยอยู่
ค่ะ
สามสี่ วันนะคะทุกคนที่ป่วยมาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะบอกว่าอย่าป่วยดีกว่านะหมออะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นแล้วเนี่ยบางคนก็ยังมีลองโควิดนะคะยังทำให้ร่างกายเนี่ยไม่เป็นปกติไปได้อีกเป็นเดือนนะคะเราก็ต้องคิดถึงตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
คนส่วนใหญ่กลัวการข้างเคียงเยอะจริงๆมีข้อมูล paper ออกมาพอสมควรนะยกตัวอย่างเช่น ห่วงเรื่องของลิ่มเลือดนะอาจจะเจอประมาณสักหนึ่งในล้านของคนที่ฉีดเนี่ย แต่คนที่ติดโควิดเองก็มีอาการลิ่มเลือดได้นะอาจจะเป็นแค่หนึ่งในหมื่นนะมีโอกาสเยอะกว่าเยอะฉะนั้นไม่ฉีดเนี่ย แล้วติดเชื้อโควิดก็มีอาการข้างเคียงที่รุนแรงจากตัวโควิดได้แล้วก็มีโอกาสเป็นมากกว่าในการฉีดวัคซีนนั้นก็อยากจะ คนที่มีมี คืออาการข้างเคียงส่วนใหญ่เป็นอาการที่มันมันจัดการได้นะมีไข้อาจจะมีการปวดนิดหน่อยนะและเวลาฉีดฉีดเข็มสามเข็มสี่เนี่ยถ้าถามใจอาจารย์สุวัฒน์เนี่ยอาจารย์ให้ดูจากการฉีดเข็มหนึ่งกับสอง คนไหนที่ฉีดเข็มหนึ่งเข็มสองหรือเข็มสามฉีดเข็มนี้ปุ๊บเออสบายดีไม่มีอะไรก็ฉีดต่อนั้นได้แต่สมมติเข็มสามไปฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ โอ้โหมีอาการทรุด เป็นโซมากก็สวิชมาฉีดตัว เอ แซด ได้ไม่เป็นไรนะนั้นก็ก็อยากจะเชียร์ว่าโอกาสเกิดข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนนั้นมีต่ำเป็นหนึ่งในล้าน แต่ถ้ารอติดโควิดเนี่ยเป็นประมาณหนึ่งในหมื่นงั้นอย่าไปเสี่ยงดีกว่า
ในช่วงที่ผ่านมาก็มีการ พยายามที่จะพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ขึ้น ซึ่งสายพันธุ์ที่เขานำมาแล้วก็ลองมา พัฒนากันนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ที่เรียกว่าตัวที่บอกว่าทุกคนพูดถึงก็จะ based on ตัว โอไมครอน บี เอ จุดหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็คือพัฒนากันเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยการที่ based on ข้อมูลจากการวิจัยต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ทำไปบน ก็เรียกว่าวัคซีนลูกผสมระหว่างอู่ฮั่นกับสายพันธุ์เบต้าเดี๋ยวจะมีสไลด์ต่างๆให้ดู ตัวของโมเดอร์นาก็ทำที่เป็น bivalent ค่ะ original กับ บี เอ จุดหนึ่ง นะคะ บี เอ จุดหนึ่ง ก็คือที่เราผจญกันเมื่อมกราคมกุมภานะคะไฟเซอร์ก็เช่นเดียวกัน ก็มีการพัฒนาตั้งแต่เป็นตัวเดี่ยวๆนะคะ monovalent แล้วก็ bivalent ก็ bivalent ก็คือมีสองตัวนะคะ คือ บี เอ็น ที หนึ่งหกสอง บี สอง เอ่อโอมิครอนเอ่อ บี เอ จุดหนึ่ง ส่วนของ Novavax ก็เช่นเดียวกันค่ะ โปรตีน subunit กำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนาอยู่นะคะ ก็เป็นการนำ spike ของโอมิครอน บี เอ จุดหนึ่ง แล้วก็เอา spike ของตัวที่เป็นอู่ฮั่นมา แต่ว่าของ Novavax เนี่ยยังอยู่ในงานวิจัยเฟสสามอยู่นะคะ ในส่วนของ Moderna กับไฟเซอร์เนี่ยก็ได้มีการนำเสนอผลการวิจัยเฟสสามที่มีการพูดถึงกันให้กับทาง ยู เอส เอฟ ดี เอ ก็คือ F องค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกา เมื่อปลายเดือนมิถุนาที่ผ่านมา ตอนที่สองบริษัททาง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนทั้ง Pfizer แล้วก็ Moderna ยื่นให้กับทาง ยู เอส เอฟ ดี เอ อะค่ะ ทาง ยู เอส เอฟ ดี เอ องค์การอาหารและยาสหรัฐก็ได้มีคอมเมนต์ว่าดูแล้วเนี่ย โดยสรุปก็คือวัคซีน generation ใหม่ที่นำเสนอมาเนี่ยโดยเฉพาะที่เป็น บี เอ จุดหนึ่ง base เนี่ย มันก็ไม่เขาเรียกว่าไม่ได้ให้ภูมิคุ้มกันที่สูงกว่าอย่างเด่นชัด คือสูงขึ้นมาได้เล็กน้อยเมื่อเทียบกับตัววัคซีนดั้งเดิมที่เรามีอยู่ ดังนั้นเนี่ยทาง ยู เอส เอฟ ดี เอ ก็ยกกลับไปให้กับทางบริษัทผู้ผลิตต่างๆนะคะ พยายามพัฒนาวัคซีนที่เป็นจุดสี่จุดห้าขึ้นมาเพิ่มเติมนะคะ ไวรัสเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลยค่ะ variant of concern หรือ Omicron เนี่ยค่ะ ไวรัสที่น่ากังวลว่าจะระบาดหลักในปัจจุบันขณะปัจจุบันเนี่ยมันคือ บี เอ จุดห้า แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าผ่านจากนี้ไปมันจะเปลี่ยนแปลงไปเร็วกว่านี้อีกหรือเปล่านะคะ มันมีความสามารถในการแพร่เชื้อเพิ่มขึ้นแล้วก็หลบภูมิคุ้มกันได้มากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามถึงมันจะดิ้นหนีอะค่ะ เราก็ยังมีข่าวดีว่าจากข้อมูลที่ท่านอาจารย์ปิยนิตอาจารย์สุวัฒน์ได้ present ต่างๆมานะคะ variant of concern ไม่ว่าตั้งแต่เดลต้าเป็นต้นมานะคะอัลฟาเดลต้าหรือโอมิครอนเนี่ยวัคซีนที่เรายังมีอยู่มันเราก็สามารถที่จะจัดการ ในการกำจัดเชื้อได้ในระดับหนึ่ง ข้อสรุปตรงนี้นะคะ ก็คงจะพอที่จะมองเห็นว่าสิ่งที่มองกันว่าเราควรจะ รอวัคซีนรุ่นใหม่ไหม ในเมื่อตอนนี้ที่เรามองกันเห็นนะคะว่าจากข้อมูลที่ออกมานะคะ จากวัคซีนที่เป็นโอไมครอน base บี เอ จุดหนึ่ง ณ วันนี้ วันที่ สี่ สิงหา เราก็แสดงให้เห็นว่าตัวภูมิคุ้มกันที่มันจะขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นมาได้เล็กน้อยในส่วนหนึ่งนะคะ เมื่อเทียบกับสิ่งที่ เราฉีดกระตุ้นไปในวัคซีนที่เรามีอยู่ ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะไม่ดีที่สุด แต่มันก็เพียงพอที่จะกำจัดไวรัสโอมิครอน บี เอ จุดสี่จุดห้า ได้ในระดับหนึ่ง มันไม่ดีที่สุด แต่ว่ามันก็น่าจะทันเวลา เพราะว่าตอนนี้เรากำลังระบาดกันอยู่นะคะ ดังนั้นสำหรับว่าในแง่ของผู้ฟังท่านอื่นๆนะคะ การผลิตวัคซีนนะคะ เมื่องานวิจัยออกมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าตกลงว่าจะสามารถขึ้นทะเบียนได้ก็ต้องใช้เวลาในการผลิต ใช้เวลาในการจัดทำต่างๆอยู่ก็ไม่น้อยไปกว่า หก เดือนนะคะ ดังนั้นณถึงวันนั้นนะคะ หรือที่ปลายปี จุดหนึ่งคือเราก็ไม่แน่ใจแล้วว่า ณวันนั้นเนี่ย บี เอ จุดสี่จุดห้า เนี่ย มันจะยังอยู่หรือเปล่า หรือมันจะมี บี เอ ตัวอื่นๆขึ้นมา หรือว่าจะเป็นตัวใหม่ขึ้นมาอีก การที่เราต้องอยู่กับปัจจุบันและดูว่าเรากำลังเผชิญกับสถานการณ์ของการระบาดอย่างมากใน บี เอ จุดห้า ปัจจุบัน แล้วเราก็พบว่าวัคซีนเข็มกระตุ้นของเรายังสามารถที่จะช่วยการในการที่จะลดโรครุนแรง ลดนิวโมเนีย ลดการตาย
แต่ในขณะนี้ในประเทศไทยเราเองเนี่ยเราก็พยายามครับวัคซีนที่เราวิจัยพัฒนาเองเนี่ยก็ยังมีนักวิจัยที่ เสนอมาว่าขอพัฒนาตัววัคซีนสายพันธุ์โอมิครอนซึ่งสถาบันวัคซีนแห่งชาติก็ให้ทุนไปด้วยครับ ก็ตอนนี้ทั้ง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนของจุฬาแล้วก็ส่วนที่เป็น เอ่อของตัว ของ BioTech นะครับซึ่งพัฒนาตัว Viral Vector Vaccine เนี่ยก็ ก็ลองพัฒนาตัววัคซีนต้นแบบที่เป็นโอมิครอน strain บี เอ จุดสี่จุดห้า อยู่ ซึ่งก็เราก็ไม่รู้ว่าจะทันเวลา ที่มันจะเปลี่ยนไปข้างหน้าอีกหรือเปล่าแต่ว่า ต้องเตรียมไว้ หากว่าจำเป็นว่ามันมันจะเป็นต้องใช้จริงๆก็เป็นการเตรียมการ การประสานดูว่าวัคซีนของต่างประเทศเขาจะพัฒนาสายพันธุ์ที่เป็น variant ใหม่ๆก็ต้องจับตาดูนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้มีการสั่งวัคซีนเพราะว่าลำพังเอง ประเทศต้นทางเองเขายังเขายังไม่ได้เริ่มอนุญาตให้ใช้เลยครับ งั้นเราก็ต้องจับตาดูความ เปลี่ยนแปลงของสายพันธุ์ของไวรัสรวมทั้งใน ความเร็วในการพัฒนาวัคซีนนะครับ แต่ก็ย้ำอีกทีนะครับข้อมูลทุกอย่างวันนี้ที่เรานำเสนอเนี่ยวัคซีนที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยครับ ใช้การได้ไม่ต้องรอครับ